พระธรรมกายเป็นกายตรัสรู้ธรรม ของมนุษย์ ทุกๆคน เราจะรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งหลายทั้งปวง ก็ต้องอาศัยพระธรรมกายนี้ เพราะว่าเป็นกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วย สติ ปัญญา อานุภาพที่ไม่มีประมาณ รวมทั้งความบริสุทธิ์ คำสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ประชุมลงในธรรมกายทั้งสิ้น ธรรมกายนี้เป็นกายที่ประกอบไปด้วย ลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ งามกว่ามนุษย์เทวดา พรหม และอรูปพรหม สิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของพวกเราทุกคน สมบูรณ์ทั้งวิชา และจรณะ จะเข้าถึงธรรมกายได้ ต้องอาศัยใจที่หยุดนิ่ง อย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้น หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เข้าถึงพระธรรมกาย มีวาระพระบาลี ที่ท่านกล่าวเอาไว้ ในขุททกนิกายชาดกว่าปสันนเมวะ เสวยะ อปสันนังวิวัชเยปสันนังปยิรุปาสายะ ระหทัง วุฒกัตถิโก บุคคลผู้ปรารถนาความสุข ควรคบผู้น่าเลื่อมใสเท่านั้น ควรเว้น ผู้ไม่น่าเลื่อมใส ควรเข้าไปนั่งใกล้ ผู้น่าเลื่อมใส เหมือนผู้ต้องการน้ำ เข้าไปหา ห้วงน้ำฉะนั้น ผู้มีความบริสุทธิ์ กายวาจาใจ ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตเป็นประจำ ชำระศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ให้ด่างพร้อย ไม่มีมลทินของใจ มีจิตที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ดำเนินชีวิตอยู่ บนเส้นทางแห่งการสร้างความดีล้วนๆตัวเองก็เลื่อมใส เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง คนรอบข้าง เห็นคุณธรรมความดี ก็บังเกิดความเลื่อมใส ความเลื่อมใสนี้ จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศล เมื่อเกิดศรัทธา ก็อยากจะประพฤติปฏิบัติตาม อยากซึมซับคุณธรรมความดี ที่บุคคลนั้นมีอยู่ เพราะฉะนั้น ความเลื่อมใสจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพียงมีความรู้ทางโลก มีความสามารถ ในการหาทรัพย์สินเงินทอง หรือมีเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับตกแต่ง ราคาแพงๆ แต่ว่าต้องมีธรรมะเป็นอาภรณ์ ผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์ ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในตระกูลไหน หากมีจิตใจสูงแล้ว ก็เป็นผู้ควรเคารพนับถือ เป็นปูชนียบุคคล ผู้ควรเลื่อมใสศรัทธาทั้งนั้น ใครได้เข้าใกล้ ได้คบหาสมาคมด้วย ก็จะได้รองรับคุณธรรม ความดีจากท่านเหล่านั้น เหมือนอย่างคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของพวกเรา ท่านเป็นผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์ เป็นผู้น่าเลื่อมใส เพราะในใจของท่าน มีพระธรรมกาย ที่ใสสว่าง ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ความบริสุทธิ์ภายใน เมื่อถูกถ่ายทอด ออกมาทางคำพูด และการกระทำจึงนำมาซึ่งความเลื่อมใส แก่ผู้พบเห็น สมัยที่อยู่บ้านธรรมประสิทธิ์กับคุณยาย หลวงพ่อมีความสุขมาก เพราะได้ยินได้ฟังแต่ เรื่องดีๆ เรื่องช่วยเหลือมนุษย์ ให้หลุดพ้นจากทุกข์ เรื่องการไปปราบพญามาร มีบางเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่ก็เป็นความจริง บางคนเพิ่งมาใหม่ๆ เมื่อคุณยายทักครั้งแรก เขามักจะตกใจ และเข้าใจว่า คงมีใครแอบมาบอกท่าน ก่อน ว่าเขาเป็นอย่างนั้น เช่น ครั้งหนึ่ง สามีภรรยาคู่หนึ่ง มากราบคุณยาย พอกราบเสร็จ คุณยายก็บอกว่า คุณ เลิกเล่นมาเสียเถอะ สามีตกใจ คิดว่าภรรยาแอบมาบอก ส่วนภรรยาก็บอกว่า ฉันก็มาพร้อมกับคุณนี่แหละ คุณยายจะพูดเฉยๆ เหมือนพูดลอยๆไม่จริงจัง แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกครั้ง น่าแปลกจริงๆยิ่งไปกว่านั้น มีสามีภรรยาอีกคู่หนึ่ง ภรรยา เป็นอาจารย์อยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร มีศรัทธามาเป็นลูกศิษย์ของคุณยาย ส่วนสามีเนี่ย เป็นคนดี แต่ว่าดื้อมากๆไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่ก็ทำบุญเผื่อเหนียวเอาไว้ โดยสวดมนต์วันละ1 หรือ 2 ชั่วโมง เผื่อว่า นรกมีจริง จะได้รอดพ้นบ้าง วันหนึ่ง ฝ่ายสามีก็มาถามคุณยายว่า คุณครู ผมน่ะมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง อยากเล่าให้คุณครูฟัง แล้วช่วยตอบผมหน่อยว่า เรื่องนั้นน่ะมันเป็นอย่างไร จากนั้นก็เริ่มเล่าว่า มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ผม นอนอยู่ที่นอกชานที่บ้านต่างจังหวัด ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืน แต่ว่าแสงเดือนแสงดาว ที่สาดมา ทำให้สามารถ เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นที่ชานบ้านได้อย่างชัดเจน ในขณะนั้น ผมมองเห็นควัน แทรก ร่องกระดานนอกชานขึ้นมา แล้วก็รวมตัวกันเป็น รูปร่างของคน สูงขนาดเท่าลำตาล ร่างนั้นก็ยกเท้า ก้าวข้ามหลังคาบ้านไป มองเห็นได้ด้วยตาเนื้อเลย เมื่อเห็นแล้ว ก็ไม่ทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไร ผมไปเที่ยวถามมาหลายวัด ก็ได้รับคำตอบที่ไม่ชัดเจน มักจะมีคำว่ามั้งตามมา หรือบางทีก็บอกว่า คุณตาฝาดไปมั้ง ก็นำเรื่องนี้มาเล่าคุณยายฟัง คุณยายท่านก็หลับตาทำสมาธิ ฟังเฉยๆซึ่งวันนั้น หลวงพ่อเองก็นั่งฟังอยู่ใกล้ๆยาย อยากรู้ว่า คุณยายจะแก้ไขอย่างไร จากนั้นเขาก็ถามว่า ครูว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นน่ะมันคืออะไร พอสิ้นคำถาม คุณยายก็ตอบทันทีว่า สิ่งที่คุณเห็นนั้นน่ะ คือเปรต และเปรตนั้นก็เป็นญาติของคุณนั่นแหละ เขาได้ฟังยายพูดอย่างนั้นก็ไม่เชื่อ แถมเถียงไปว่า ญาติผมไม่มีวันไปเกิดเป็นเปรตหรอก คุณยายท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่โต้ตอบ แล้วก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไร ท่านก็นั่งนิ่งเฉยๆ ซึ่งเป็นอัธยาศัยของท่าน ฝ่ายสามีแม้ไม่เชื่อ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมญาติของตนถึงไปเกิดเป็นเปรต ตอนนั้นหลวงพ่อรู้สึกไม่ค่อยชอบใจ ที่เขาถามคุณยายชนิด ไม่เกรงใจกันเลย แต่ก็อยากฟังว่า ยาย จะตอบเขาอย่างไร ยายก็บอกว่า ญาติคุณ เป็นอดีตมัคคทายก โกงของวัด ตายแล้วก็เลย ไปเกิดเป็นเปรต เขาก็แย้งว่า ไม่มีหรอก ญาติผมที่เป็นมัคคทายก ถ้าครูว่าเป็นมัคคทายก ญาติของผมชื่ออะไร คุณยายฟังแล้ว ท่านก็ไม่ได้แสดงอากัปกิริยาใดๆยังคงนิ่งเป็นปกติ แล้วก็ตอบเข้าไปว่าชื่อ รัศมี เขาก็แย้งอีกว่า ยิ่งชื่อนี้ยิ่งไม่มี ผมไม่เคยมีญาติชื่อรัศมี ถ้าเป็นญาติผม มันน่าจะมีชื่อที่เข้าท่ากว่านี้ จากนั้นก็ยกมือไหว้คุณยายครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงจากบ้านไป หลายเดือน หลังจากนั้น เขาก็กลับมาบอกคุณยายว่า เออจริงด้วย ผมไปสืบประวัติมาแล้ว ญาติผมคนหนึ่ง ชื่อรัศมี เขาเป็นมคทายก ตายไปนานแล้ว ส่วนเขาจะโกงของวัดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ถึงอย่างไร ผมก็ไม่เชื่อว่าเปรตมีในโลก นี่ คือความดื้อของเขา ที่ไม่ยอมจำนน ญาณทัศนะของคุณยายเนี่ยแม่นยำขนาดนี้ทีเดียวนะจ๊ะ เป็นเพราะในสมัยก่อน หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านจะฝึกให้ไปดู นรกสวรรค์ จนชำนาญเป็นปกติ ถ้าหากไม่ขยันฝึกฝน ญาณทัศนะก็จะไม่แม่นยำ ท่านเอง ไม่เคยโดนหลวงพ่อวัดปากน้ำดุในเรื่องนี้เลย แม้แต่ครั้งเดียว ท่านเป็นประดุจม้าอาชาในที่สอนตัวเองได้ ไม่ยอมทำผิดพลาด ตามม้าตัวอื่น ที่ถูกนายสารถี เฆี่ยนตีเพราะทำไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น คุณยายท่านจึงศึกษา ค้นคว้าอย่างเอาจริงเอาจัง ขวนขวาย นั่งธรรมะ ด้วยวิริยะอุตสาหะ จนเป็นบุคคลตัวอย่าง ที่สำคัญยิ่ง ในโรงงานทำวิชา โดยปกติแล้ว คุณยายเนี่ยเป็นคนแข็งแรง และกระฉับกระเฉง ถึงแม้ว่า เนื้อตัวของท่านจะสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ผอมบาง แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความสดชื่น ผ่องใสอยู่เสมอ เวลาที่ยายป่วยหนัก ลูกศิษย์พาคุณยาย ไปรักษาตัวอยู่ที่แถวบ้านแถวสุขุมวิท สมัยนั้น ยังไม่เจริญมากเหมือนสมัยนี้ หลวงพ่อก็ตามไปเยี่ยมคุณยาย เพราะในส่วนลึกของใจแล้ว อยากจะไปศึกษาวิชาธรรมกาย กับคุณยายเพียงอย่างเดียว กว่าจะเดินไปถึง เนื้อตัวของหลวงพ่อก็โชกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เพราะต้องเดินทางไกลหลายกิโลทีเดียว พอเข้าไปในบ้าน เห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียง แทนที่จะถามถึง อาการป่วยของคุณยายว่าเป็นอย่างไรบ้าง กลับถามเรื่องวิชา เพื่อจะได้ เอาไปปฏิบัติต่อ คุณยายซึ่งนอนอยู่ ท่านก็แนะนำว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ สอนไปทั้งๆที่นอนป่วยบนเตียงอย่างนั้นน่ะ ครูผู้สอนนอนป่วยอยู่บนเตียง แต่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย มีหัวใจของยอดกัลยาณมิตร ที่จะถ่ายทอดความรู้ นักเรียนก็นั่งหน้าเตียง ทำสมาธิอยู่ ด้วยเหงื่อโทรมกาย ในใจของหลวงพ่อนั้น เปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างท่วมท้น เพราะวิชาธรรมกาย เป็นความรู้ที่คู่กับความสุข เมื่อคุณยายหายป่วยแล้ว ก็กลับไปอยู่วัดปากน้ำ หลวงพ่อก็ตามไปนั่งสมาธิกับคุณยายทุกวัน เมื่อเรียนธรรมะกับยายมากขึ้นไปเรื่อยๆมาถึงตอนนี้ หลวงพ่อเชื่อคุณยายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เชื่อถึงขนาดที่ว่า ไม่ว่าคุณยาย จะสั่งอะไรก็จะทำตามทุกอย่าง หลวงพ่อมีความรู้สึกว่า วันนี้ เรียนได้เท่านี้ พรุ่งนี้ จะต้องเรียนให้มากขึ้น เป็นความสุขที่ไม่อาจแสวงหาสิ่งใด ในโลกนี้เนี่ย มาทดแทนได้เลย หลวงพ่อสัมผัสได้ถึงความ เป็นผู้มีภูมิธรรม ที่สูงส่งของคุณยาย ท่านเป็นผู้มีใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์มาก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ท่านมุ่งที่จะเข้าไปปราบมาร มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งธรรมอยู่ที่ตรงไหน ท่านจะไปถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่ได้สนใจ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มัวมาใส่ใจเรื่องโลกโลก เรื่องไร้สาระ หลวงพ่อจึงได้ซึมซับ ความรู้สึกที่ดีๆซึมซับอุดมการณ์อันสูงส่งของคุณยาย นับว่าเป็นความโชคดีของหลวงพ่อ ที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่าน และเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ของพวกเราทุกคน ที่ได้เป็นลูกหลานยาย ซึ่ง หลายๆท่านที่เคยมากราบยาย มาทำบุญกับท่าน คงจะได้สัมผัสความเป็นผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์ของยายกันแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พวกเราลูกหลานยายทุกคน ก็ควรจะฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ย ให้มีความบริสุทธิ์ กายวาจาใจ เหมือนอย่างท่าน ให้เป็นผู้มีธรรมะสว่างไสว นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธา ของผู้ที่ได้พบเห็น เป็นที่น่าเลื่อมใสของมนุษย์และเทวา โดยฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกๆทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐี ผู้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ธรรมอันใด ที่หลวงพ่อวัดปากน้ำและคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ก็ขอให้ลูกทุกคนได้บรรลุธรรมนั้น ให้ได้สร้างบารมี ติดตามคุณยาย และหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านเทอญ